การขับรถเรื่อง เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร EP 367 ตอนที่ 319 ผู้ปกครองควรจัดให้เด็กนั่งอยู่บนเบาะนิรภัยสำหรับเด็กที่เบาะหลังเสมอ ไม่ควรปล่อยให้เด็กเคลื่อนไหวไปมาขณะรถกำลังวิ่ง ในกรณีที่เด็กไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยโดยยืนอยู่ในตำแหน่งที่ด้านข้างของคนขับในรถที่ติดตั้งถุงลมเสริมความปลอดภัยด้านผู้โดยสารเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เนื่องจากในกรณีที่มีการเบรกกะทันหันก่อนการชน เด็กที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยจะถูกเหวี่ยงไปทางด้านหน้าและแผงคอนโซลก่อน จากนั้นจะถูกเหวี่ยงกลับมาทางด้านหลังโดยการพองตัวที่รวดเร็วและรุนแรงของถุงลมเสริมความปลอดภัย ซึ่งทำให้บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตได้ กรุณาอย่าวางของบนที่นั่งของเด็กหรือของทารกไว้ตรงที่นั่งด้านข้างคนขับโดยหันหน้าไปทางด้านหลังของรถโดยเด็ดขาด เมื่อติดตั้งเบาะนิรภัยสำหรับเด็กอ่อนโดยหันหน้าไปทางด้านหลังรถหรือเบาะนิรภัยสำหรับเด็กเข้ากับที่นั่งด้านคนขับและถุงลมเสริมความปลอดภัยเกิดการพองตัวถุงลมเสริมความปลอดภัยจะกระแทกกับด้านหลังเบาะนิรภัยของเด็กอ่อนหรือเด็กซึ่งทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ การให้เด็กนั่งซ้อนบนตักอันตรายมากอย่าทำโดยเด็ดขาด ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุท่านจะไม่สามารถป้องกันเด็กได้โดยการใช้มือยึดในขณะที่เกิดการชนด้วยความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกระแทกโดยกระทันจะทำให้เด็กมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นถึง 30 เท่า เด็กที่มีน้ำหนัก 10 กิโลจะเพิ่มขึ้นเป็น 300 กิโล จึงไม่สามารถยึดเอาไว้ด้วยได้ด้วยแขนดังนั้น เด็กอาจจะถูกเหวี่ยงออกนอกตัวรถได้